คำเตือนเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่เกมต่อไปนี้มีภาพกราฟิกของความรุนแรงเสียงดังไฟกระพริบกระโดดเลือดเอาอ่านไม่ทันคำเตือนเกี่ยวกับโรคลมชักที่มีความไวต่อแสงเกมนี้มีรูปแบบแสงกระพริบและอาจจะเป็นอันตรายต่อบุคคล เออไม่ต้องอ่านก็ได้มั้งแบบนี้เกมนี้ใช้ซาวแบบเราแบบอ่านไม่ออกเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้น ให้ใช้ e-phone เฮ้ยเอาละครับแล้วกันเราก็มากับแมป
ไปพวกเรา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปกัน
มับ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 เฮ้ยโหมดเกมนี้ยากกว่าโหมดผู้เล่นสองคนฮะ แต่นั่นขึ้นอยู่กับคุณขอบคุณที่อ่านขอให้สนุกอ่านไม่ออกไม่เป็นไร หากพบความผิดพลาดหรือความผิดพลาดเหล่านี้ชนิดอื่นเปิดรายงานพวกเขาไปยังกลุ่มหรือเซิร์ฟเวอร์สื่อสาร ไม่ทันเกมนี้มีเนื้อหาที่ชัดเจนไฟกระพริบเสียงดังหัวข้อที่น่ารำคาญ โอ้หัวข้อที่น่ารำคาญ เพื่อประสบการณ์ที่ดีหูฟังและเพิ่มกราฟิกของคุณ โปรดทราบว่าเกมนี้เป็นผลงานของนิยายความคล้ายคลึงกับเหตุการณ์จริงบุคคลสา เออไม่อ่านไม่ได้เออ ที่ไหนเนี่ย
กลัวแล้วบอกให้กลับบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวโดนดูหรอก
โอ้ เนี่ย เออตั้งนานนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ย ชิดกำแพงเนี่ย โหเสื้อสีเสื้อก็ไปกับกำแพงเลยนะ
ตั้งนานไม่กลับไอ้เนี่ย
โอ้โหน้ำ
ไปกัน
หัวเหลืองแสงไม่ต่างจากเดิมเลย
ไปกูตัวนำกูตัวนำตามมาครับ
น้ำน้ำ ไปยืนตรงไฟซะ น้ำ
ไหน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 หัวเขามันยินเรื่องแสงแค่นั้นแหละ
ไฟตรงนี้ ไปไฟตรงไหนก็ได้
หัวเขามันเรื่องแสงเปล่า
แล้วแต่
เห็นเปล่าก็คือมันจ้าเสือเหลือเกิน
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย ใครวะ
อ๋ออะไรครับ
เฮ้ย
อะไรเออ ฮะ ไม่จับสแกนนะไม่ไม่ไม่เนี่ย
อย่า
ไม่ดูจดหมาย
อุ้ยมีใครอ่านออกไหม
อุ้ยรถชน
เอ้า
คือไม่ได้ยินเสียงรถเหรอ
เฮ้ยว่าตาย
เฮ้ยพระ มันแย่ลงทุกคืน
ตกใจอะดิตกใจใช่ไหมล่ะเฮ้ยมันเปิดหาเก๊ะได้เปิดของได้นี่ เฮ้ยกุญแจ
หาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยกูเจอกุญแจ
มันเปิดได้ไม่กี่ที่นี่
เปิดไม่ได้
เอากูเปิดกูเปิดปุ๊บได้กุญแจเลยเฮีย ดวงดีว่ะ เฮ้ยกูจะเปิด
<laughs> อ่ะ ใครทำอะไรแตกเนี่ย
มันบอกไปที่ห้องครัว
มันคือเราอยู่เสียงมือ
โอ้ย
เราต้องไปไหนครับคุณน้ำ
มันบอกให้ไปตรวจสอบที่เตียง
ฮะ
มันบอกให้ไปตรวจสอบที่เตียง
ก็เราเอากุญแจมาแล้วนี่ แต่นี่ตอนนี้ฉันจะไม่กลับไปที่ห้องของคุณอ้าว อะไรเนี่ยไม่ต้องออกไปจากไหนหรอกเอาไอ้นี่ไอ้นี่เอ้ย จะปิดใส่หน้าคนนี้สิ
<laughs> ไปโนดไปโนด
อยู่ไหนกันอ่ะ อยู่ไหนกัน
อยู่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 ตรงห้องนอนอ่ะตรงห้องนอน
อยู่อยู่ที่ห้องอยู่ที่ห้องเขากำลังเล่นเกมอยู่ใจเย็น
เตี้ยยังวะ
คนหาเลยตึ๊บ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 
มันบอกให้หาไดอารี่
นี่คืออะไร
โอ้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 
แม็กขึ้นไปทำไมตัวก็มืดพอแล้วเนี่ย
เอ้าด่ากูดำอีก
<laughs> ไม่เขาบอกว่ามืดไหมเขาไม่ได้บูลลี่อย่ามากล่าวหา
เอ้า
ทำไมไฟยังปิดอยู่
ทำไมไฟยังปิดอยู่
อ้าว
เฮ
น้ำมึง้อะน้ำ
ยเจ๊เอ๋
เฮ้ย
เจ๊เอ๋
น้ำแหม
อุ้ยบินได้
เรียกคนไทยบินได้
พระเยซู
อุ้ยไม่ใช่คนไทยนั่น
พระเยซู
เฮ้ยพระเยซู
นี่จำสแกนแน่
พระเยซูผู้ชาย
ฮีแม่งเริ่มน่ากลัวละ
โซฟีนั่นเป็นคนจริงๆเหรอโซฟี
ไหนอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
เปิดไฟโซฟี
เฮ้ยนี่ไง
ไปไหนแล้วอ่ะ
โซฟีหายไปไหน
เปิดกุญแจกันได้ดีวะ
ฮะฮะเกิดอะไรขึ้นฉันกำลังข้างใครไม่มีเหตุผลอะที่บ้านไม่มีอะไรให้
หากุญแจ
อะไร
พังไง
เกิดอะไรขึ้น
มองไม่เห็น
อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้น
มีไฟมีไฟฉาย
หากุญแจขอให้หากุญแจ
เอาแจ้ง
เฮ้ยนี่ไงกุญแจ
โหเจอไวจัง
ไฟฉายก็
เองกูได้กุญแจมาแล้วกูได้กุญแจมาแล้ว
ไฟฉายจะไม่ช่วย
เดี๋ยวเป็นเอ๊ะ
อะไร
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นขึ้นไปข้างบนเหรอ
อะไร อะไร
เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
เออห้องข้างบนนั้นเปล่ากูมีกุญแจแล้วเนี่ย
เจอกุญแจแล้ว
เดินเจอแล้วได้อันนี้คือเครื่องอะไร
ได้ยัง
จำเป็นต้องใช้เทปหาเทปหาเทป
มึงอยู่ไหนกัน
เฮ้ยนี่ไงห้องนี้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 
ฮะ อะไรอีกไม่ไม่ไม่จำนะไม่จำนะไม่จำนะ
หายแล้วแล้ว
ไม่จำนะ
ยัง
คือกูมาทางนี้คนเดียวด้วยคือกูมาทางนี้คนเดียว
เอ่อไม่จำนะไม่จำนะเออพี่
พระเยซู
เอาจะให้ปิดประตูให้ก็ไม่บอก
เอ้ยกูมีกุญแจเปิดอยู่กูมีกุญแจเปิดอยู่
โอ้ปิดประตูอัดหน้าอีก
เปิดเปิดเปิด
กูมี
นิสัยไม่ดีว่ะอะไร
กุญแจอยู่ ใครใครใครกรี๊ดใครกรี๊ดอย่าให้รู้นะอย่าให้มีครั้งที่สอง
เขาเกือบเต็มปลั๊กเหรียญแล้วนะ
อย่าให้มีครั้งที่สอง
เฮ้ยเปิดได้
เฮ้ยหาของหาของ
เออเจ็บไม่
ค้นหาห้อง
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาจะไม่นำแล้ว
เฮ้ยสโลว์กูติดสโลว์
เฮ้ยหัวอุ้ยเราเดิน
โอ้ใช่
เฮ้ย
ช้า
เฮ้ยกูโดนขวานสโลว์
พอแล้วกัน
กูคือโดนสโลว์
ขอได้เทปแล้วขอได้เทปแล้ว
กูอยู่ในอันตราย
อยู่ในอันตราย ชิบหายกูปิดประตูก่อน
อะไร
โดน
อ่ะเอ้ยผีเฮ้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 ไปไปกลับกลับได้เทปเดียวกลับไม่นำไปเลย
ไหนไหนอะไรตะวัน ผมไปไหนไปด้วย
นำไปเลย
ไปไหนไปด้วย
นำไปเออ
เฮ้ย
ไปไหนไปด้วยเอาเชื่อยี่สิบ อันนี้เล่นอาวีเหมือนนี่ห้องไหนอะ
ขวาสโล เฮ้ยออกจะน่ารักผีออกจะน่ารัก
เฮ้ออกจะน่ารัก จำสแกร์อะไรอ่านไม่ออก
เคยอ่านอังกฤษออกบ้าง
นั่นคือนั่นคือนั่นคือเสียงของพ่อของฉัน
หนึ่งคือ
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเยอะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าปิดประตูเฮ้ยอย่าทิ้งเขาไว้
แม็กไอ้กูหลบกูหลบอยู่ตรงนี้เนี่ย ยังไม่กลัว
ทางนั้นหมดทางหนีนั่น
เอ้ยกูใจกล้าเอง
ไม่กลัว
กล้าเอง กูผู้กล้าเอง
ไฟ
ไปปิดไฟดิ
<laughs> เปิดดีกว่า
กูไม่กลัว
มันเริ่มแล้วมันจะเริ่มแล้วมันจะเริ่มแล้วมันจะเริ่มแล้ว
เฮ้ย ฉันไม่ได้ครอบครองฉันนอนหลับดีกว่า
ได้รางวัลผู้กล้าว่ะ
นะครับ
ไปนอนไปนอนไปนอน
เฮ้ยไปนอนไปนอน
กูได้รางวัลผู้กล้าว่ะ
ไปนอนไปนอน
เอ้ยยินดีด้วยครับพุก้าแม็ก
กูได้เหรียญทองอะเมื่อกี้
ประตูประตู
อ่า หลับแบบ
กูบอกแล้วอย่านอนดิ้นตะวัน
ใคร โอ้ยโอ้ย โอ้ย
กูกูกูว่ากูว่า
เออเขาใส่หูฟังนะใจเย็น ใจเย็นเขาไม่ได้ยังไม่อาบน้ำใจเย็น
แม็กไอ้แม็กไอ้แม็กร้อง
ใจเย็น ใจเย็นเออ ใจเย็นยังไม่อาบน้ำ
กลัว กลัวกลัวไม่น่าจะใช่แค่นอนนอนดิ้นเลยแหละ
ไม่
ไม่จะ
ได้โปรด no please
กลัวไม่น่าจะใช่แค่นอนดิ้น
ยังไม่อาบน้ำนะพวกใจเย็นอย่าไปหลอกหลอนกัน
ตอน ตะวันมึงมึงนอนดิ้นมันถึงนี่เลยเหรอตะวัน
เขาต้องดิ้นขนาดไหนวะ
จำมาเจอ
เขาต้องดิ้นถีบเพื่อนมาด้วย
ไม่กู
ฉันอยู่ที่ไหนสถานที่นี้คือ
ไม่ไม่กูกับแม็กอะเห็นมึงนอนดิ้นมาเว้ยกูเลยเดินตามมา
กูผู้กล้าเอง
อ๋อ เออ ไปเลยพุกอะ
เฮ้ยแม็ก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 
ชิบหายละ
กลับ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 
เราโดนปิด
ประกบเขาไว้ประกบเขาไว้ประกบเขาไว้
หายละ โอ้ ย
เออไม่กี่มาอะไร ไอ้แบงค์
อย่าให้มีเป็นครั้งที่สาม
ฉันก็มา แต่ไม่มีเหตุผลฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ฉันไม่มีฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ เดี๋ยวก่อนมีบางอย่างผิดปกติเว้ย
อย่าให้มีเป็นครั้งที่สาม
กำแพง
วิทยุนี้ไม่เคยอยู่ที่นี่กันมาก่อน วิทยุมาจากไหน
Recently, there was a brutal family killing.
เมื่อไม่นานมานี้มีการ ฆ่าครอบครัวอย่างโหด ร้าย
The brutal killing took place while the family was gathered at home on a Saturday afternoon.
การฆ่า อย่างโหดร้ายน่าเกิดจะขึ้น ในครอบครัวที่กำลัง ชุมชนที่เกิดขึ้นในบ่ายวันเสาร์
The girl heard screams and immediately called the police, saying
เธอได้ยิน เสียงแทงและลง
while she was upstairs,
ลงบันได ร้องไห้
she heard stabs and everyone downstairs screaming. After a while, when the police arrived at the place, the parents of the girl were found already dead on the basement.
ไง ต่อ
Her dad was hanging from the ceiling and her mother was found dead on the floor with a lot of stabs,
เนี่ย
กูว่ากูแปลกๆ แล้วอ่ะ
while she was found passed out in a bedroom with a stab in her stomach.
แปลกๆเหมือนกัน
ไงต่อ
While the other person's parents that were with them
ส่งไม่ซ่อมไฟ แล้วนี่ไว้เชี่ย
were nowhere to be found.
ไม่เปลี่ยนหลอดไฟบ้าง
The murderer seemed to got away.
เออ
เออ เนี่ยน่าจะเก่า
The girl's name was Sophie.
น่าดู
The police are still investigating this crime.
อืมเสียงอืมแล้วก็มาใช่ไหมแบบนี้ทรงนี้เลยแบบน่าจะ
นี่ เลย
จ่ายค่าไฟกัน
พุ่งมา น่าจะพุ่งมาเอ๊ะเฮ้ยข้างนอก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 มองไม่เห็นใครมีไฟฉายไหม
จ่ายค่าไฟกัน
ค่าไฟใครใครใครมาตัดค่าไฟกูวะ
เฮ้ยนั่นศพนั่นศพมีศพอยู่ข้างนอกอะไรอะไรใครทำเขา
เฮ้ย
อุ้ยเป็นไร
ไปไร
เป็นไร
ฮะ
จะเป็นลมแล้วมือตามัว
อย่าอย่าอย่าโผล่มาข้างหน้านะอย่าโผล่มาข้างหน้านะ
ไม่ยากไม่ได้ผมมองให้ไง
กูบอกแล้ว
เฮ้ยปิดตาก่อน
กูบอกแล้วให้รีบนอน
วันอย่ากลัววัน
หมูพูดง่ายเนาะ
กูบอกแล้วให้รีบนอนนี่ไม่เป็นเป็นไรเนี่ย
ไม่ไรมีรอยเลือดตามรอยเลือดเหรอ
กูนำเอง กูนำเองกูนำเองอย่าไปกลัวนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ใจเย็นใจเย็น
ไหนวะ
เอ้าตามไม่ทันนี่อยู่นี่อยู่นี่
ตามแม็กไปตามแม็กไป
เจอแล้ว เจอมาแล้วมันนั่งอยู่เนี่ย
อย่าทิ้งกูไว้ข้างหลัง
โอ้ทำไม
กูเดินไปได้
ชิบหายแล้ว
แม็ก ผู้กล้าแม็กเชิญก่อนเลยเอาเลยสู้สู้ผู้กล้าแม็กไปเลยไปเลย
มึงต้องอันนี้เปล่าทำตัวให้แบบ
จะ
เล็กลงอ่ะเฮ้ยบีผ่านได้
เขาไม่ไม่ได้ไม่ได้มีไฟฉายย่อส่วนนะเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นเย็น
มุด
มุดเลย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
มุดเลย
แล้วถ้าจะมุดออกหนีผีจะทำไง
ไอ้ที่ไม่น่ากลัวว่ะตะวัน ยังน่ากลัวว่ะ
ตามมาตามมาพี่ตามมา
เอ๊ะเกาะกลุ่มกันไว้อย่าทิ้งกูไว้ข้างหลัง
เร็ว
อะไรอ่ะ
อะไร
พี่ตามมาเร็วดิ
ชิบหายแล้วโอ้โหของจริงเริ่มจากนี้แล้วว่ะ
มีให้วิ่งด้วย
อ๋อ
ไฟไฟ
ของ อันนี้มันวิ่งได้แล้ว
เปิดสวิตช์ไฟ
มันวิ่งได้แล้ว
ไฟไฟปีศาจเท่ากับตาย
โอ้ขนาดนั้นเลย
ไปอยู่ไหนกันอ่ะ
มองอะไรมองอะไรไม่เห็นเลย
อะไรให้หลอดไฟ
มันบอกว่าหลอดไฟบวกอันนี้เท่ากับไฟแล้วก็สับสวิตช์เปิดไฟแล้วก็ปีศาจบวกหลอดไฟเท่ากับปีศาจตาย
เฮ้ยข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ
หลังใคร
โอ้ตายแล้ว
ตรงหน้ากูเลย
อ่ะเฮ้ย
อ๋อตายแล้วเกิด
มันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผีผี
ใหม่ไหม อ๋อตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่
เขาโดนผีเขาโดนผีเขาโดนผีซอยข่อยแน่
เนี่ยไม่อยู่มันอยู่ข้างหน้ากูเลย
เฮ้ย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 รีบวิ่งไอ้เว้ย
อยู่ข้างหน้ากูเลย
ไหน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 
ไม่หายไปไหน
มันให้ใส่เลยวะมันมีของบอกอยู่อะ
อ๋อใส่ข้างบน
ข้างบนตรงไหน
บนหัวที่ใส่หลอดไฟอะ
กูเดินหาอยู่
พยายามใส่บนหัว
ไหนไม่ไหนวะ
แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใส่แล้วใส่แล้ว
โอ้นี่ไงเฮ้ยผีผีต้องสับคันโยกถึงผีมันจะตายเวลาผีมันเดินมาตรงไฟอ่ะ
เฮ้ยผี
แล้วสับไง
ไม่รู้กูไม่รู้ไหนละ
หาหลอดไฟอยู่
กูจุกผีกูจุกผี
ไปได้ ยังไงต่อเนี่ย
เอ้ใส่ครบแล้วก็เปิดไฟผีน่าจะไม่อยู่ละ
มีห้องเป็นประตู ต่อนะ
มันจุกหนีผีได้นะเว้ย
อยู่ต่อหน้า
ผีมันเดินช้าจัด
เออ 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 อย่าตามใครมา มีตรงไหนที่ยังไม่ใส่ดูให้หน่อย
กำลังดูอยู่กำลังเช็ค
เอ้ย ผีอยู่ข้างหลังนะ สับคันยอก เออ เปิดไฟ
อ๋อสวัสดีครับ
วาง อ๋อ สวัสดีครับ ฝันดีครับ
สวัสดีครับน้อง
เฮ้ยฝันดีครับน้อง
ครับพี่ฝันดี โอ้ย
เฮ้ย
เจอเปล่านะ
ไอ้เหี้ยสมุนมันลากผีหากู
เขาจะเวียนหัวแล้วนะ
หรือว่าต้องล่อผีมาตรงไฟวะ
อ้าว
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs>
ลองล่อมันไปตรงไฟดิฮะแล้วก็สับคันโยก
ไม่คือมันไม่ตามกูเลยอ่ะกูอยู่ใกล้ๆมันอ่ะ
มันตามเขาอยู่เนี่ย
กูอยู่ใกล้มันสุดๆแล้วเนี่ย
เฮ้ยสับคันโยกได้
ไปหาที่
ใช่ใช่ได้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  ผีไปแล้ว เอ้า อ๋อ ให้สับทุกอันให้สับทุกอัน
ผีอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
พาผีไปทุบไฟ
อ๋อ
ตรงไหน
ชิบหายแล้วนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เชี่ยเบิร์ดดักมันต้องเดินไปอีกมันต้องเดินมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
เออ มันอยู่นี่ไง
เอออ้อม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 วิ่ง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 
ผีไหนคอมอนเอ้ยเอ้ย
เนี่ย
ผีมา ผีมา ผีแม็ก แม็ก
ยากจังไว้เนี่ย
ไอ้อันนี้เปิดสวิตช์แล้วนี่เฮ้ย
มันจะมีอีกอันอ่ะอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยนุ่มนุ่มนุ่มอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
รอบผีมาแล้วเขาจะเปิดสวิตช์
โอเคผีอยู่ไหนวะเฮ้ยหาผีหาผีมาดิ
เอ้าอยู่กูอยู่กู
หาตัวจับเล่นหาตัวจับเล่นเฮ้ยกูรอมันมาแล้วกูรอมันมาแล้วอันนี้กูอยู่ตรงนี้กูอยู่ไฟนี้มาแล้วแล้ว
เฮ้ย ไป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 หมดยัง
สวย อีกอีกอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน
ตรงไหนอีกเนี่ย
เฮ้ยรถเปิดได้ยัง
เดี๋ยวลองไปเปิดให้
เราไปเช็คประตูดิ
จะอยู่ไหนเนี่ย เออมันดักหน้าประตูเลย ยัง
ขาดหนึ่งอัน
แล้วอันนี้คือ
เฮ้ยอันนี้เหรอขาสับอันนั้นอ่ะ
ใช่ขาสับนี้
ตรงสมุน
ใช่
อยู่กูผีอยู่กู
เรามาเรามา แม็ก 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 รอรอรอ
เฮ้ยกูรอเองกูรอเอง
ขึ้นดิ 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 โอ้
ได้ไหม
ไม่ขึ้นที่กดอะ
เฮ้ยกูได้กดแล้วไอ้เหี้ยไม่ทัน
โอ้
เฮ้ยรอรอสมุน
เอะได้ยัง ได้ยัง
เฮ้ยกดแล้วกดแล้วไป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 
ครบไหมครบแล้วแหละ
อย่าง
นี่ไง drop drop เทป
อ่าเทปอะไรอีกเนี่ย
เพิ่มเทปลงในคลัง
ประตูเหรอ
ในทางออก
จบยังจบเลย
ไอ้เหี้ย
จบยัง ยังอ่ะ อย่าเฮ้ย
เหี้ยตะวันแชทมึงเพิ่งเด้งเด้งเข้าเครื่องกู
เขาเพิ่งทักไม่ใช่อะไร
เอาเหรอ ทักมาทำไมกูแหลกจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อ ตอบเป็นมารยาทไง
เอาได้บันได
เฮ้ย
อ๋อมันมีบันไดให้ ไอ้เหี้ยยังไม่จบอีกอ่ะอู้กูเดินโคตรช้า
บันไดอะไรอีก
เดี๋ยวอย่าทิ้งกูไว้ข้างล่าง เอาบันไดไปทำอะไรห้องใต้หลังคา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่ไง
<laughs> ไปไปไป
อ่าหนักหนักชิบหายเลยบันไดโคตรหนัก
อ่ะขึ้นไปอ่ะ
เว้ย
อะไรอีก เฮ้ยทำไมมือ
ทำไมกูต้องมาหาอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยกูออกจากบ้านไปเลยได้ไหม
นั่นแหละ
เออ เดี๋ยวมันไม่ใช่พวกแนวฝรั่งอะดิ
เอ่อ
อ๋อฝรั่งคือต้องต้องรู้
เออ
อะไร
คืออยากรู้อยากเห็นต้องต้องลอง
ต้องรู้
อ๋อ
อุ้ยโอ้
ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้
อ๋อ
ฮะ
โอ้หูอื้อเลย
อ๋อ
หูอื้อเลยตบ
อย่าบอกนะ
หัวแตก
เฮ้ย ต้อง อย่าบอกว่าตายแบบนี้
ยีโดนลากหัว
ยังต้องดำเนินการต่อ
จบแล้ว
คนได้สำรวจที่หนึ่ง จบแล้ว
เอ้ย
แล้ว
เฮ้ย
จบแล้ว เย้
ไปแล้ว
เราคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะขอรับ
ครับไปครับ
ไปแล้ว